สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้แหมน่าเสียดายนะครับ ก็ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับ ปิดลบอยู่ที่ประมาณ 31,500 กว่าๆเนาะก็ทำให้มุมมองในการเบรกกลับขึ้นไปเหนือโซนแนวรับที่ 34,270 ถึง 32,670 เมื่อวันซืนนะครับ วันที่ 24 เนี่ยนะครับที่มีการกลับขึ้นมายืนเหนือโซนแนวรับตรงนี้ได้ก็กลายเป็นว่าเป็นลักษณะของการ fail ไปนะก็เป็น false break ในกรณีการเบรกขึ้นมายืนเหนือโซนแนวรับไปนะครับ ก็ทำให้ ภาพรวมนะครับแนวรับตรงนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะของการกลับมาเป็นแนวต้านต่อในระยะสั้นนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถยืนเหนือแนวรับตรงนี้ได้นะ ก็กลายมาเป็นกลับมาเป็นแนวต้านนะครับ อยู่ที่ประมาณ 32,670 ถึงประมาณ 34,000 นะครับ 34,270 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ การปรับตัวปิดลบลงมาเมื่อวานจะเห็นได้ว่าแท่งเมื่อวานเนี่ย cover แท่งที่ปรับตัวขึ้นมา 3 วันก่อนหน้าไปเลยนะ ขึ้นบันไดลงลิฟต์มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเนาะก็กว่าจะปรับตัวขึ้นมาได้ใช้เวลา 3 วันนะครับ เมื่อวานเทขายทีเดียวนะครับ cover 3 แท่งเลย ก็ทำให้ภาพรวมเนี่ยยังคงติดอยู่ในฝั่งของ bearish momentum นะครับ แล้วก็ยังกลับมาอยู่ต่ำกว่าแนวต้านที่เคยเป็นแนวรับก่อนหน้าที่มันเบรกลงมาตั้งแต่เมื่อช่วงวันจันทร์นะครับ ก็ถือว่าภาพรวมยังปรับฐานไม่ได้นะ ยังปรับฐานไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันจะปรับฐานกันได้เนี่ย เมื่อวานปิดบวกขึ้นมาอยู่เหนือโซนแนวรับแล้วมันจะต้องมีการปรับตัว อย่างน้อยๆก็อาจจะต้อง sideway หรือพักตัวอยู่เหนือโซนแนวรับให้ได้นะ เพื่อสะสมแรงแล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับ แต่ทีนี้มันโดนทุบลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าข้างบนเนี่ยยังไม่ต้องไปมองเลยนะครับ เอาแค่ในแง่ของการยื้อกลับขึ้นมาเหนือโซนแนวรับเดิมให้ได้ก่อน เพื่อจะได้เล่นฐานเฉลี่ยอยู่เกาะกลุ่มประมาณนี้นะครับ จะได้สะสมแรงแล้วก็กลับขึ้นไปได้นะครับ ทีนี้ไปดูระยะสั้น ระยะสั้นนะครับ การที่มัน เป็น false break เนี่ยก็คือ ก่อนหน้าเนี่ยจะเห็นว่า ไปดูสัก1ชั่วโมงก่อนหน้าตรงนี้มันเบรกไปไม่ได้ใช่ไหมเป็นหลังจากที่หลุดลงมาแล้วเปลี่ยนไปเป็นแนวต้านเนี่ยขึ้นมาชนชนติดติดแล้วก็ย่อลงมา ย่อลงมาแล้วก็พยายามยก low ขึ้นนะครับแล้วก็เบรกขึ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้เหมือนจะยืนได้นะครับ แต่สุดท้ายก็ยืนไม่ได้เป็นลักษณะของ false break นะครับเพราะถ้ายืนได้มันจะต้องไปต่ออย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้โดนทุบลงมานะครับ เต็มที่เนี่ยก็คือหยวนหยวนกันก็กะว่าอ่ะ low เดิมตรงนี้ไม่ควรหลุดนะครับ สุดท้ายก็หลุดลงมาต่ำกว่า 33,000 เท่าไหร่ 32,300 ใช่ไหมที่คุยกันเมื่อวานนะครับก็ลงมานะครับอยู่ 32,000 กว่าๆนะครับก็เป็นการ break low เดิมในระยะสั้นด้วยเพราะฉะนั้นการฟอร์มตัวขึ้นมาในระยะสั้นที่มีการยก low แล้ว break high ขึ้นมาก็ fail ไปเพราะว่ามีการย่อลงมาหลุด low เดิมนะครับก็ทำให้ภาพรวมมีโอกาสที่ถ้ามันกลับขึ้นมาอีกก็ตรงนี้อาจจะทำหน้าที่เป็นแนวตรงนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะครับ30,000 เท่าไหร่นะ 34,000 32,670 นะครับถึง 34,270นะครับถ้ายังกลับขึ้นไปยืนเหนือ 34,300 ไม่ได้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาต่อได้อยู่นะครับโดยรวมก็ การหลุดลงมาต่ำกว่าแนวรับก็ทำให้มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับโดยรวมก็อาจจะลงมาหาโลเดิมก็ได้ แถวแถวระยะสั้นเนี่ยโลเดิมอยู่แถวๆประมาณ 29,000 นะประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามันดู4ชั่วโมงอาจจะเห็นค่าเฉลี่ยอยู่แถวๆประมาณ 31,000 ก็ตอนนั้นเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุ้นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะให้2จุดประมาณถ้าไม่หลุดไปต่ำกว่าเนี่ยค่าเฉลี่ยที่มัน rebound ก่อนหน้าเนี่ยแถวๆ 31,000 เนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านตรงนี้อีกครั้งว่าจะเบรกขึ้นไปยืนอีกครั้งได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันลงไปต่อหลุดไปต่ำกว่า 31,000 ผมมองว่าระยะสั้นก็อาจจะลงไปแถวๆ 29,000 ซึ่งถ้าหลุดไปต่ำกว่า 29,000 ก็คงจะไหลต่อไปในภาพใหญ่นะครับก็จะเป็นการปรับตัวลงไปต่อเรื่อยๆได้อยู่นะครับโดยอาจจะมีจุดแนวรับที่เป็นจุดแนวรับเชิงจิตวิทยาเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 19,000 19,300 แถวๆนั้นนะก็ยังต้องระวังอยู่ในภาพใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวลองปิด พวกนี้ดูนะครับ ในภาพใหญ่เราจะเห็นว่า week ที่แล้วนะครับ week ที่แล้วเป็นการเคลียร์ volume แรงซื้อนะครับที่เข้ามาในช่วง2 week ก่อนหน้านะที่เริ่มเป็นพักตัว2 week แล้วก็ปิดบวกขึ้นมา week ก่อนหน้านะครับก็ week ที่แล้วเนี่ยปิดลบลงมาเคลียร์ทิ้งไปแล้วนะครับทีนี้ถ้า week นี้จบด้วยการปิดลบแบบนี้นะครับจะเป็นการ confirm ว่าหลังจากเคลียร์แรงซื้อไปแล้วนะครับ ก็เป็นแรงขายที่เพิ่มเข้ามาพร้อมที่จะลงต่อได้อยู่นะครับถ้า week นี้ปิดลบแบบนี้นะนอกจากว่า week เนี้ยมันเหลือวันนี้วันอะไรอ่ะวันนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับอีก2วันเนาะถ้ามันดึงกลับขึ้นไปได้นะครับเป็นลักษณะของการพักตัวหรือว่า ปิดบวกขึ้นไปได้ผมมองว่าก็ได้ลุ้นในเรื่องของการปรับฐานในโซนนี้อยู่นะครับถ้ามันกลับไปเป็นแบบเป็นพักตัวปิด doji ทิ้งไส้ข้างล่างอย่างเงี้ยหรือว่าดันกลับขึ้นไปเป็นปิดบวกเต็มแท่งได้อย่างเงี้ยผมมองว่าก็น่าจะได้ปรับฐานที่โซนแนวรับเดิมได้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันปิดต่ำกว่าฐานแนวรับเดิมนะก็มองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อได้ในสัปดาห์หน้านะครับถ้าแท่ง week ปิดลบแบบนี้นะเพราะนั้นต้องระวังนะครับอ่ะกลับมาดูที่ระยะสั้นถึงระยะกลางกันนิดนึงนะครับการปิดลบลงมาเมื่อวานก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปต่อได้มากกว่า ที่จะกลับขึ้นไปอยู่เพราะว่าแรงขายที่เข้ามาเมื่อวานมันไปเคลียร์ตัว volume แรงซื้อช่วง 3 วันก่อนหน้าทิ้งไปแล้วนะครับแล้วกลับลงมาต่ำกว่าแนวต้านด้วยต่ำกว่าแนวรับที่มันเคยเบรกก่อนหน้าเนี่ยนะครับก็เป็นแนวต้านอยู่ตอนนี้ก็ทำให้เวลากลับขึ้นไปก็อาจจะลำบากนิดนึงติดๆแล้วก็มีโอกาสจะโดน pullback ลงต่อได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นลักษณะของการ sideway นะครับแทนที่มันจะทำฐานตรงนี้แล้วยก break high ยก low ขึ้นเป็นลักษณะของการย่อ break หลุด low เดิมลงมา แล้วเด้งเด้งเมื่อวานเนี่ยเป็นลักษณะของการทำ lower high แล้วลงต่ออย่างนี้ เริ่มจะมีการแบ่งโซนเล่นใหม่เห็นไหมเราเริ่มจะเห็นค่าเฉลี่ยของการเล่นราคาเนี่ยมันต่ำลงก่อนหน้าเขาเล่นกันเด้งกรอบบนตอนนี้กลายเป็นอาจจะไปเด้งกรอบล่างแบบนี้ แทนนะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยยังไม่ค่อยดีเลยใครที่จะไปช้อนเอาคอยตัวอื่นก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าถ้าภาพรวม BTC มันยังย่ำแย่แบบนี้นะครับไม่สามารถที่จะรักษาฐานเดิมได้นะครับฐานเฉลี่ยฐานเดิมได้อะไรเงี้ยนะก็ยิ่งจะทำให้ตัวคอยเนี่ยอาจจะภาพรวมย่ำแย่ตามกันไปด้วยนะครับก็ต้องระวังเนาะก็ภาพรวม BTC วันนี้ก็ประมาณนี้นะโดยรวมก็ยังต้องระวังเรื่องการปรับตัวลงไปต่อได้อยู่นะครับประมาณนี้นอกจากว่าราคาจะเดินกลับขึ้นมายืนเหนือ 34,300 ให้ได้อีกครั้งหนึ่งถึงจะมองว่ามีโอกาสที่จะกลับมาฟอร์มตัวปรับฐานได้อีกรอบนะครับ แต่ถ้ายังอยู่ต่ำกว่า 34,300 ผมมองว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้มากกว่าอยู่นะครับประมาณนี้ยังไงก็บริหารความเสี่ยงกันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันในไลฟ์สดเหมือนเดิมนะประมาณ 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.